โหตัวนี้เข้าเด้งๆเลยอ่ะเด้งๆเด้งไม่พอโอ้โหเข้าได้ตองอีกได้ตองบอกเลยว่าให้ติดตองไว้โคตรปังเลยเห็นไหมรอบเดียวเอาไปเลย หนึ่งพันแปดร้อย บาทสุดยอดมาก ครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะพบกับเจ๊น้ำพารวยนะคะวันนี้นะคะน้ำมาสอนสูตรนะคะสองตัวนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสูตรตัวนี้นะคะเดินดีเดินยาวสามารถนำไปใช้ได้ตลอดนะคะแต่น้ำ test มาแล้วนะคะว่าเข้าดีนะคะกับน้องเพนกวินหรือว่า แอล บี ซี ของคุณนั่นเองนะคะ โอเคนะคะเริ่มแรกเลยนะคะเดี๋ยวน้ำ ตัวนี้นะคะสูตรนะขอขยับตัวนี้ก่อนนะคะ ยี่กีนะคะเป็นเป็นแต่ละที่ออกไม่เหมือนกันแต่สูตรสามารถนำไปใช้แล้วก็ไปรีเมคได้ตลอดเลยนะคะ อ่าโอเคสูตรสองตัวนะคะสูตรสองตัว สูตรสองตัวนะคะสูตรสองตัวโอเค เริ่มเลยนะคะเริ่มที่รอบตัวนี้จะเป็นรอบนะคะรอบ รอบที่หนึ่งศูนย์หกนะคะตัวนี้น้ำเล่นแล้วเข้าดีนะคะเลยนำมาฝากเพื่อนๆนะคะหนึ่งศูนย์หกนะคะก็คือศูนย์สี่แปดนะคะ หนึ่งแปดเครื่องคิดเลขแบบไหนก็ได้นะคะเตรียมมาเลยนะคะเครื่องคิดเลขแบบไหนก็ได้เตรียมมา วิธีการง่ายๆเลยนะคะคือการใช้สองตัวล่างนะคะคูณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์กดเท่ากับนะคะเราจะได้มาใช่ไหมคะหน้าจุดหลังจุดน้ำจะใช้หน้าจุดหลังจุดนำไปเล่นนะคะนั่นก็คือสามกับสองนะคะที่จะนำไปเล่น วิธีการเล่นก็คือกดสองตัวนะคะแล้วก็รูดสิบเก้าประตูนะคะ เรามาดูผลรอบที่หนึ่งศูนย์เจ็ดด้วยกันนะคะหนึ่งศูนย์เจ็ด แปดเจ็ดสี่นะคะสองสี่ ผลตัวนี้เข้าหรือเปล่าตัวนี้เข้านะคะสองเข้าเนาะ ถัดไปนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะใช้หนึ่งศูนย์เจ็ดนำไปเล่นหนึ่งศูนย์แปดนะคะ วิธีการก็คือสองตัวล่างยี่สิบสี่คูณสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะคะอ่ากดผิดขออภัยค่ะยี่สิบสี่นะคะคูณสิบแปด เปอร์เซ็นต์กดเท่ากับนะคะได้ สี่จุดสาม มานะคะเราก็ไปเล่นสี่กับสามนะคะนำไปเล่นนะคะ อ่าเรามาดูพร้อมกันนะคะหนึ่งศูนย์แปดเลขอ่าผลที่ออกก็คือสองเก้าสี่นะคะสองเก้าสี่หกเจ็ดนะคะ ตัวนี้เข้าหรือเปล่าเอ่ยตัวนี้เข้านะคะสี่เข้าเนาะ โอเคถัดไปนะคะ เราก็ใช้หนึ่งศูนย์แปดนะคะนำไปเล่นหนึ่งศูนย์เก้านะคะก็คือหกสิบเจ็ดนะคะคูณสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะคะอย่างที่บอกว่าเครื่องคิดเลขแบบไหนก็ได้นะคะ กดขึ้นมาเลยนะคะอย่าลืมเปอร์เซ็นต์นะคะ สองจุดศูนย์ นะคะเราก็เอาไปสองกับศูนย์นะคะนำไปเล่นเรามาดูหนึ่งศูนย์เก้านะคะหนึ่งศูนย์เก้าผลที่ออกคือนะคะสามหนึ่งสองนะคะสามหนึ่งสองสี่หกอ่าเข้าหรือเปล่าเอ่ยตัวนี้เข้านะคะสองเข้านะ โอเคสองเข้านะคะถัดไปนะคะ หนึ่งศูนย์เก้านะไปเล่นหนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะ อย่างที่บอกว่านะคะก่อนใช้ก่อนเล่นนะคะเอาสูตรนี้ไปใช้ไปเล่นนะคะสามารถเอาไปใช้ได้เลยแต่เทสก่อนนะคะ สามถึงสี่ รอบนะคะค่อยนำไปใช้ไปเล่นนะคะ สามถึงสี่ รอบนะคะ ตัวนี้ไม่เข้าสามารถกลับไปดูสูตรเดิมได้นะคะนำไปใช้ไปเล่นได้เลยนะคะเพราะว่าเลขมันสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปแต่ละวันนะคะแต่สูตรสามารถเอามาคิดรีเมคใช้ได้ตลอดนะคะ หรือว่าขี้เกียจคิดก็มีกลุ่มแนวทางให้เข้านะคะโอเคถัดไปนะคะสี่สิบหกนะคะนำไปเล่นหนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะสี่สิบหกคูณนะคะสิบหกก็สิบขออภัยค่ะ คูณนะคะสี่สิบหกคูณสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะคะกดเท่ากับนะคะ สี่สิบหกคูณสิบแปดเปอร์เซ็นต์กดเท่ากับ เห็นไหมมันจะเป็นเยอะๆแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะเราใช้แค่หน้าจุดกับหลังจุดคือแปดกับสองนะคะนำไปเล่นแปดทับสองนำไปเล่นนะคะ เดี๋ยวขอเป็นปากกาแป๊บหนึ่งนะคะแปดทับสองนำไปเล่นนะคะ แปดทับสองนำไปเล่นเรามาดูหนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะผลที่ออกคือหนึ่งสองศูนย์นะคะหนึ่งสองศูนย์แปดหกนะคะ รอบนี้เข้าหรือเปล่าคะรอบนี้นะคะเข้าเด้งๆเลยนะคะโอ้โหสองกับแปดเข้าเด้งๆนะคะเด้งไม่ไหวเลย เด้งๆโอเคถัดไปนะคะ หนึ่งหนึ่งศูนย์ไปเล่นหนึ่งหนึ่งนะคะเอาแปดสิบหกนะคะคูณสิบแปดเปอร์เซ็นต์กดเท่ากับผลที่ได้คือ ห้าจุดสี่ แล้วก็ห้ากับสี่ไปเล่นห้ากับสี่ไปเล่นเรามาดูหนึ่งหนึ่งนะคะหกสามเจ็ด หกสี่นะคะอย่างที่บอกว่าถ้าหลุดไม่เกิน สามรอบยังใช้ได้อยู่นะ สามถึงสี่ รอบตัวนี้สี่เข้านะคะโอเคสี่เข้าถัดไปนะคะ หกสิบสี่คูณสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะคะผลที่ได้คือ หนึ่งจุดห้า แล้วก็หนึ่งทับห้าไปเล่นเนาะเรามาดูหนึ่งหนึ่งสองนะคะตัวนี้คือสองสองห้านะคะออกทุกห้านาทีนะคะหนึ่งหนึ่งสองนะคะผลที่ออกคือสองหกหกนะคะ สองหกหกนะสองหกหกหนึ่งห้านะคะ โอเคตัวนี้เข้าหรือเปล่าโอ้โหตัวนี้ก็เข้าเหมือนกันนะคะเข้าเด้งๆไปเลยพี่ๆสุดยอดไหม ถัดไปนะคะ หนึ่งห้านะคะคูณสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะคะผลที่ได้คือ สองจุดสี่ นะคะที่เรานำไปเล่น สองจุดเจ็ด นะคะขอไป สองจุดเจ็ด เรามาดูที่หนึ่งหนึ่งสามอ่าหนึ่งหนึ่งสามนะคะ หนึ่งหนึ่งสามผลที่ได้คือศูนย์ สอง สามนะคะ เจ็ดสี่รอบนี้เข้าไหมรอบนี้ก็เข้าโอ้โห เด้งอีกแล้วค่ะสอง เจ็ด สองกับเจ็ดเข้านะคะเห็นไหมว่าสองกับเจ็ดเข้า เด้งเด้งอีกแล้วจ้ะสองกับเจ็ดเข้า เด้งไม่ไหว ถัดไปนะคะเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่คูณสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ถ้าหน้าจุดหลังจุดมันซ้ำกันใช่ไหมคะ ก็ดึงด้านหลังมาสาม ก็ดึงด้านหลังเอาไปเล่นนะคะ สามจุดสอง แสดงว่ารอบหน้าจะต้องออกเบิ้ลออกตองแน่นอนถ้ามันออกซ้ำๆแบบนี้นะคะสังเกตได้เลยกดตองกดเบิ้ลไว้ด้วยก็ดีนะคะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะหนึ่งหนึ่งสี่นะคะออกหรือยังออกแล้วเนาะหนึ่งหนึ่งสี่ สองสองสองนะคะหนึ่งสองโอ้โหบอกแล้วเป็นไงได้ตองค่ะ โคตรปังเลยเราได้ตองสุดยอดไหมโอ้โห เด้งไม่ไหวเลยทีนี้ ตรงออก สองสองสองหนึ่งสองโอ้โหเข้าทั้งบนทั้งล่าง เนี่ย ได้ขนาดนี้นะโหได้ตอง เก้าร้อยถ้าเล่นหนึ่งบาท อือหือ เก้าร้อย แล้วได้ร่างอีกเก้าสิบสองสุดยอดนะ แค่รอบนี้นะคะก็ตกไปแล้วนะพันแปดเนี่ยรอบนี้นะเราได้ไปแล้วนะพันแปดร้อยเนี่ย เออเฉพาะรอบนี้เนี่ย เราได้แล้วพันแปดร้อยอ่ะเราหยุดก็ได้หรือเราจะไปต่อก็ได้นะคะเออถ้าอยากไปต่อนิดหน่อยนะคะ คนกำลังดวงขึ้นเนาะเข้าใจนะคะเราก็อย่าไปต่อนิดหน่อยก็สิบสองคูณนะคะสิบแปดเปอร์เซ็นต์ไปต่อได้เลยนะคะสองทับหกนะคะอ่าสองทับหนึ่งนะขออภัยสองทับหนึ่งนะเรามาเล่นหนึ่งหนึ่งห้านะคะหนึ่งหนึ่งห้านะผลที่ออกคือ สอง สามสองสองสามอือหือเป็นไงสองสามสองสองสามตัวนี้นะคะก็เข้าเด้งๆอีกแล้ว เข้าทั้งบนทั้งล่างเด้งๆนะคะ วิธีการเล่นนะคะ ก็คือกดสองตัวบนนะคะคูณสอง ไม่ใช่คูณสองสิกดสองตัวบน แล้วก็กดตัวเลขที่ให้ไปสองตัวนี้นะคะแล้วก็กดสองตัวบนรูดสิบเก้าประตูแล้วก็กดตัวเลขสองตัวนี้นะเออตัวนี้ดูสิว่ามันเข้าเด้งๆแบบไม่หวัดไม่ไหวมันคือปังมากๆนะแม่นะ ปังไม่ไหวเลยนะเอาจริงๆ อืมตัวนี้นะคะก็เป็นสูตรนะคะเดี๋ยวน้ำฝากสูตรตัวนี้ไว้นะคะมันเป็นสูตรที่สามารถนำไปใช้ได้ทุกค่ายเลยนะคะแต่จะเน้นเข้าดีเห็นไหมบอกไปแล้วว่าเข้ากับน้องเพนกวินนะคะเข้าดีที่สุดเลยนะคะส่วนใครที่เกียจคลิปนะคะก็มีกลุ่มแนวทางให้เข้าฟรีนะคะไม่ได้มีแค่ยี่กีนะ มีหวยหุ้นนะคะต่างๆเลยนะคะสนใจก็สอบถามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้ำลาไปแล้วแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ